Show me the money.
ไปพบพวกมันได้เลยดาจิมดาแจ๊ดมาเลยจะช้า
เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสี รักกันไปทั้งปัตตภี ทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีรวมกันเดินหน้าประเทศไทยฝั่งโน้นฝั่งนั้นฝั่งไหนใส่ M ใส่ L big size จับมือเดินเคียงกันไปเหนือใต้ภาคกลางอีสานส่งยิ้มให้กันวันวานพ่อแม่พี่น้องลูกหลานกลมเกลียวกันไปตลอดกาลขอเชิญมาเที่ยวเมืองไทย Welcome East Coast West Side รับรองคนไทย so nice Thailand land of smile
เฮ้ยแจ๊ดมันหยุดนี้เราไปเที่ยวไหนดีวะ ไปยุโรปปะวะ
โอ้พี่หน้าผมตอมอแม่งก็ไม่ผ่านแล้วเที่ยวเมืองไทยก็ได้พี่บ้านเรามีที่เที่ยวตั้งเยอะตั้งแยะ
อ้าวแล้วเราจะเริ่มที่ไหนดีอะ
จากที่นี่ อยุธยาละลิวไทยธานีชัยนาทระยองชลบุรีตราดจันทบุรีเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบึงกาฬร้อยเอ็ดเพชรบุรีราชบุรีประจวบกาญจนบุรีระนองกระบี่หาดใหญ่ชุมพรพังงาสงขลาปัตตานีสุราษฎร์ธานีนครศรี เฮ้ย หายใจไม่ทัน
ไปโรงพยาบาลก่อนไหม
เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสี รักกันไปทางปัตตภีทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีขอเชิญมาเที่ยวภาคเหนืออาหารการกินเหลือเฟือน้ำใจไมตรีเอื้อเฟื้อคนเหนือน่ารักจุงเบย
ก็วัดวาอารามมีมากมายช่วงเช้าผมไม่ไหวแล้วกลับมานอนตอนบ่ายพอหัวค่ำผมก็ฟื้นขึ้นมาได้ก็แต่งหล่ออย่างไวแล้วเตรียมตัวไปเดินสายเผาหัวที่แรกต้อง warm up ครับตามสไตล์ดาจิมมันต้องพิมพ์ in the club งานแจ่มงานละเอียดแล้วไปต่อที่ Sound Up เชียงใหม่สิครับไม่อยากกลับไอ้ผิดใจ
อย่าแอวเหนือปักหมุดมาตามเปิ้ลหาว่าคุณมาสเตอร์บอมีเบอร์ต้องขอเปิ้ลไว้พระธาตุช่อแฮเมืองแปะสังติลงไปต่ออิตรดุษแห่อุตรดิตถ์ไก่ทอดเที่ยงคืนแล้วพอตื่นที่ชายเมียงไปหาอาจารย์เฉลิมชัยที่ชายเลียง
เชียงใหม่ เชียงราย
เอาไปเที่ยวไปอากาศเลิศสุดสะพรึงแล้วไปไลฟ์สดกันที่แล้วดึงไหม
สวัสดีน้อง
สวัสดีเจ้า
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
อีน้องคนเหนือกับเจ้า
อย่างถ้าพี่ร้องเพลงเนี้ยฟังนะ เฮ้ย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 สุนัขครับรองเท้าเข้าป่าขับรถผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัดหมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า
ฟังเนอ ช่วยโตยช่วยโตยหมาเข้ารองเท้าเข้าป่ามานั่นไม่หญิงวิ่งไล่แล้วพอใจวิ่งลัดหมาหกเข้าวัดเลยบ่ได้ใส่ห้องเท้า
มึงมั่วปะเนี่ย
แต่เจ้
ว
เมืองไทยมันช่างสุขีหมดยุคแบ่งพรรคแบ่งสีรักกันไปทางปัตตภีทั่วแคว้นแดนสยามสามัคคีขอเชิญมาเที่ยวภาคใต้ Welcome you to Sunshine Let's go the sea and sunshine
ไปปักใต้บ้านเราก็มันดีนี่ไปยะลานราธิวาสหรือจะไปปัตตานีตื่นเต้นไปทุกช่วงทุกวินาทีมีชีวิตชีวาอะดรีนาลีนหลั่งอย่างทีคนทั่วโลกเขาชอบไปเที่ยวทะเลใต้พบรักที่เมืองไทยตามโขดหินและหาดทรายทะเลสวยงามท้องฟ้าก็สดใสไปฟูมูลกันไหมฝรั่งเข้าไปขึ้นยาน
ลองไปลองตายกับพี่อยากจะเที่ยวแบบไหนอะน้องแรงมาดีที่ป่าตองมีคอนโดติดทะเลของพี่เฟอร์ครบมีระเบียงอามาซีบาซีที่ริมเลนอนกระท่อมมาพักได้บ้านพี่กินนมกินข้าวจิบน้ำสักซองทีชิวๆตามสบายเอาที่น้อง happy ยังไม่อิ่มใช่ไหมน้ำในกระท่อมยังมี
สวัสดีน้องคนใต้ใช่ไหมเนี่ย
ผมคนใต้ผมคนพัทยา
พัทยามันใต้ตรงไหนเนี่ย
พัทยาใต้ไงไฟ
อย่างถ้าพี่ร้องเพลงนี้นะฟังนะ เฮ้ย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 สุนัขคาบรองเท้าเข้าป่าสับปะรดผู้หญิงวิ่งไล่ผู้ชายวิ่งลัดมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่รองเท้า
ว่าอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมาขับเกลือเข้าป่ายานัดน้องสาววิ่งไล่และพี่บ้าวิ่งลัดมาวิ่งเข้าวัดเลยไม่ได้ใส่เกลือ
มึงโง่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ yes ma'am.